สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางค่าย Yamaha ได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์พลังงานไฟฟ้าในยุโรปกันไปก่อนหน้านี้ไม่นาน และก็ถือว่ามันกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากด้วยรูปลักษณ์งานดีไซน์ที่ทันสมัย และเทรนด์พลังงานไฟฟ้าในยานพาหนะที่กำลังมาแรงในตอนนี้ สำหรับการออกแบบตัวรถ Yamaha NEO'S นั้นจะเน้นความมินิมอลในตัวนะครับ ตัดรายละเอียดที่ไม่จำเป็นออกไป มีการเดินเส้นสายที่มีความโค้งมนทำให้ภาพรวมแล้ว มันเป็นรถที่มีความคล่องตัวสูงเอามากๆ เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองในชีวิตประจำวันเป็นหลัก ในขณะที่งานออกแบบไฟหน้านั้นจะมาเป็นแบบ แอล อี ดี สอง ดวง รูปทรงสะดุดตา หน้าจอแสดงผลของตัวรถจะเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านทางแอปพลิเคชัน Yamaha My Ride เพื่อแจ้งเตือนค่าต่างๆ ระบบไฟจะเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคัน เพื่อประหยัดการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ นอกจากนั้นแล้วตัวรถยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก สอง โหมดด้วยกันก็คือแบบมาตรฐานและแบบประหยัดพลังงาน ระบบกุญแจจะเป็นแบบ Smart Key โดยหัวใจหลักสำคัญก็คือขุมกำลังของตัวรถนั้นจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีแรงม้าสูงสุด สามจุดห้า พี เอส ซึ่งถึงแม้ว่าจะดูไม่เยอะนะครับ แต่เมื่อเราพิจารณาจากแรงบิดที่มีสูงมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก นิวตันเมตร มันก็ดูน่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียว ทำให้การออกตัวนั้นจะทำได้ดีเอามากๆ ส่วนแหล่งพลังงานนั้นจะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่มีความจุ ห้าสิบจุดสี่ โวลต์ แบบสามารถถอดเปลี่ยนได้ สามารถวิ่งทำระยะทางสูงสุดได้ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร และยังสามารถบรรจุแบตเตอรี่ได้ถึง สอง ก้อนในรถคันนี้นะครับ โดยเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ แปด ชั่วโมง ในขณะที่เวลาในการชาร์จ ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงครับ ณ ตอนนี้ Yamaha NEO'S ยังคงเน้นการทำตลาดในฝั่งยุโรปเป็นหลัก โดยมีราคาขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทด้วยกัน ส่วนหลังจากนี้แล้วจะมีการทำตลาดในประเทศไหนกันอีกบ้าง คงต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส